นหนุงหนิง ไปเลย โอ้โหพี่กิ๊ด
สวัสดีค่ะ วันนี้เพจเปลี่ยนจะพามาทำความรู้จักกับแคสเตอร์สาวสวย ผู้ที่มีผู้ติดตามในช่อง YouTube กว่า สิบสาม ล้านคน และจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากพี่แป้งนายรัตนไวยทโกเศษหรือที่รู้จักกันในชื่อพี่แป้ง zbing นั่นเองแคสเตอร์หรือว่านักรีวิวการเล่นเกมแบบสดๆ ถือเป็นอาชีพหนึ่งที่กำลังเป็นที่นิยมในหมู่เด็กๆ และวัยรุ่น หรือแม้แต่วัยทำงานนะคะ แพลตฟอร์ม YouTube ทำให้เหล่านักสร้างสรรค์คอนเทนต์บนโลกออนไลน์ หรือที่เราเรียกว่า YouTube Creator มีโอกาสสร้างรายได้จากคอนเทนต์ที่พวกเขา create ขึ้นมา จนสามารถสร้างรายได้อย่างมหาศาลค่ะ และพี่แป้งเป็นหนึ่งในแคสเตอร์สาวที่ประสบความสำเร็จด้วยวิธีการพากย์และเล่นเกมที่เป็นเอกลักษณ์ของเธอ
หน้าตาน่ารักจังเลย มันไม่ใช่แบบนี้สิแผนของเราเนี่ย
ผู้ติดตามส่วนใหญ่เป็นเด็กๆ ก็ยกให้เธอเป็นไอดอลและอยากโตมาเป็นแบบเธอ แต่ใครจะรู้ว่าก่อนจะมาถึงวันนี้ เธอเองก็เคยล้มเหลวมาก่อนค่ะจุดเริ่มต้นของเธอก็เหมือนกับเด็กคนอื่นๆที่ชอบเล่นเกมมาก ระหว่างตอนเรียนก็เล่นเกมมาตลอด จนภายหลังที่เธอจบมหาวิทยาลัยก็ใช้เวลาค้นหาตัวเองอยู่หนึ่งปีเต็ม ลองขายของกระจุกกระจิกต่างๆ แต่ก็ยังไม่ประสบความสำเร็จ จนวันหนึ่งที่เธอเล่นเกมแล้วติดอยู่ที่ด่านหนึ่งที่เล่นเท่าไหร่ก็ไม่ผ่านสักทีค่ะ ในตอนนั้นแป้งพยายาม search หาวิธีเล่น แล้วก็บังเอิญไปเห็นคลิป YouTube ที่เขาเล่นเกมให้ดู เธอก็แปลกใจมากว่า เอ๊ะ มีอาชีพอย่างนี้อยู่เหรอ พูดง่ายๆก็คือการอัดคลิปรีวิวการเล่นเกมสามารถหาเงินได้จริงๆหรอ เธอก็เลยเริ่มลองทำบ้างค่ะ เพราะมันตอบโจทย์ความฝันในวัยเด็ก และก็ยังเป็นสิ่งที่เธอถนัดด้วย ช่วงแรกๆ เริ่มมีคนเข้ามาดูคลิปในช่อง zbing ซึ่งก็ทำให้เธอได้รับเงินก้อนแรกจากการ cast เกมจำนวนเพียง สามร้อย บาทเท่านั้นค่ะ และเชื่อไหมคะ แต่ก่อนเธอเป็นคนขี้อายมากค่ะ แค่ยืนพูดหน้าห้องเรียนก็สั่นแล้ว จนเมื่อมาฝึก cast เกมมันค่อยๆทำให้เธอกล้าแสดงออกมากขึ้น กล้าพูดกล้าคุยมากขึ้น และความโดดเด่นของพี่แป้งก็คือความหลากหลายในเกมที่เธอ cast ค่ะ เธอสามารถพากย์เกมแปลกๆ ให้ดูมีเรื่องราวทำให้คนสนุกไปด้วย และสิ่งเหล่านี้เองทำให้เธอมั่นใจมากขึ้นว่าเกมไม่ได้ไร้สาระอย่างที่หลายคนคิด แต่สามารถสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้คนมากมายค่ะ ช่วงการทำงานเธอยอมรับว่ามีท้อบ้างเหนื่อยบ้าง แต่พอคิดว่ายังมีแฟนๆที่รอดูคลิปใหม่ๆของเธอ สิ่งนี้ก็เป็นกำลังใจให้แป้งสามารถ cast เกมได้อย่างต่อเนื่อง จากรายได้ก้อนแรกเพียง สามร้อย บาทในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จนมาถึงปัจจุบันนี้เธอสามารถทำรายได้ได้ถึง หก หลักต่อเดือน ทั้งหมดนี้เป็นเพราะเธอเริ่มลงมือทำและฝึกฝนตัวเองค่ะ